สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sport Inside ช่องที่จะพาคุณเจาะลึกทุกมุมของโลกฟุตบอล บทวิเคราะห์ก่อนและหลังเกม เราคัดมาให้ครบจบที่นี่ เราจะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริง ทั้งสถิติ ฟอร์มการเล่น และแผนการทำทีมจากลีกดังทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะวันนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบจัดเต็ม มาเปิดเกมไปพร้อมกันกับ Sport Inside กันครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์เกมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ เราไปดูแนวทางประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ วันนี้เราก็คัดมาให้ สี่ คู่เน้นๆกันอีกเช่นเคย คู่แรกนะครับเป็นการพบกันระหว่างกาลาตาสลายพบกับอิสตันบูลบาซักเซเฮีย คู่ที่สองครับอันตันยาสปอร์พบกับแทรบซอนสปอร์ คู่ที่สามคอกซิตี้พบกับเชลบอน คู่ที่สี่วอเตอร์ฟอร์ดพบกับด็อกเฮตาครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ดูพรีวิวก่อนเกมการแข่งขันได้เลยครับ ไปวิเคราะห์กันที่คู่แรกเลยครับในศึกซุปเปอร์ลีกตุรกีเป็นการพบกันระหว่างกาลาตาสลายพบกับอิสตันบูลบาซักเซฮีครับคู่นี้นะครับเตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเราที่สนามแรมพาร์คครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับกาลาตาสลายนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ ยี่สิบเก้า เสมอ ห้า แพ้ หนึ่ง ยิงได้ แปดสิบเก้า ประตูเสีย สามสิบเอ็ด ประตูมี เก้าสิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางครับส่วนอิสตันบูลบาซักเซฮีนะครับแข่ง สามสิบห้า นัดชนะ สิบหก เสมอ สิบเอ็ด แพ้ แปด เกม ยิงได้ ห้าสิบห้า ประตู เสีย สามสิบหก ประตู มี ห้าสิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ กาลาตาสลายนะครับ เจอกับอิสตันบูลบาซักเซฮีมา ห้า เกมหลังสุดครับ เอาชนะอิสตันบูลบาซักเซฮีไป สี่ เกมครับ แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกม เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ กาลาตาสลายนะครับ ชนะชีวาสปอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่ง ชนะแทรบซอนสปอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ชนะแทรบซอนสปอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ ชนะคายเซรีสปอร์ สาม ประตูต่อศูนย์ และชนะกอสเตเป้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของอิสตันบูลบาซักเซฮีครับ แพ้กอสเตเป้ หนึ่ง ประตูต่อสี่ ชนะฮาตายสปอร์ สี่ ประตูต่อสอง แพ้เฟเนบาเช่ หนึ่ง ประตูต่อสี่ ชนะคาซิมปาซ่า สาม ประตูต่อสอง และแพ้กับอาดาน่าเดมีสปอร์ สอง ประตูต่อสาม ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าถิ่นกาลาตาสลายครับของกุนซือโอคานบูรุก พวกเขาคว้าแชมป์ลีกไปครองเรียบร้อยแล้ว ส่วนความพร้อมวันนี้นะครับ คาดว่าจะจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกครับจะวางอัลบาโร โมราตา กาเบรียล ซาร่า และอาเมด คูตูซูครับคอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีหน้าเป้าเป็นวิกเตอร์ โอซิเมนครับ ไปดูความพร้อมทั้งฝั่งทีมเยือนอิสตันบูลบาซักเซฮีกันบ้างครับ ภายใต้การทำทีมของชักดาร์ตอาตานครับ ผลงานในเกมลีก ห้า นัดหลังสุดพวกเขาคว้าชัยได้ สอง นัดครับ ด้านความพร้อมวันนี้นะครับ คาดว่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางจะวาง แมตซอยาโร่ โอลิวิเย่ เคเมน และอูมุส กูเนสครับ คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมี สอง หัวหอกอย่าง ฟิลิป เคนี่ และคริสตอฟ ปิออนเทคครับ ที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกัน วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ เจ้าถิ่นกาลาตาสรายแน่นอนว่าพวกเขาคว้าแชมป์ไปครองแล้ว แต่ผลงานยังร้อนแรงครับ คว้าชัยชนะมา เจ็ด นัดติดต่อกัน เกมรุกก็ยังระเบิดฟอร์มโหดครับ มั่นใจได้ว่าพวกเขาเกมนี้เอาชนะได้อย่างแน่นอนครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด กาลาตาสราย สาม อิสตันบูล บาซักเซฮี หนึ่ง ครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สอง ครับ ในศึกซูเปอร์ลีกตุรกีเป็นการพบกันระหว่างอันตันยาสปอร์พบกับแทบซอนสปอร์ครับ คู่นี้เตะเวลาเที่ยงคืนตามเวลาบ้านเรา ที่สนามโคเรนดอนแอร์ไรพาร์คครับ เราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับ อันตันยาสปอร์นะครับ แข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ สิบห้า เกม ยิงได้ สามสิบเจ็ด ประตู เสีย หกสิบ ประตู มี สี่สิบสี่ คะแนนอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับ ส่วนแทบซอนสปอร์นะครับ แข่ง สามสิบห้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง แพ้ สิบเอ็ด เกม ยิงได้ ห้าสิบหก ประตู เสีย สี่สิบห้า ประตู มี สี่สิบแปด คะแนนอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางครับ เราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับ อันตันยาสปอร์นะครับ เจอกับแทบซอนสปอร์มา ห้า เกมหลังสุด เอาชนะแทบซอนสปอร์ได้ หนึ่ง เกมครับ เสมอกันไป หนึ่ง เกม แล้วก็แพ้กับแทบซอนสปอร์ไป สาม เกมครับ เราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับ อันตันยาสปอร์นะครับ แพ้ชีวาสปอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ชนะคอนยาสปอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ แพ้คายเซริสปอร์ หนึ่งประตูต่อสาม เสมอกาเซียนสเต็ป ศูนย์ประตูต่อศูนย์ แพ้อียุปสปอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของแทบซอนสปอร์ เสมอคาซิมปาซ่า หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้กาลาตาสราย ศูนย์ประตูต่อสอง แล้วก็แพ้กาลาตาสราย ศูนย์ประตูต่อสาม เสมอโบดุมสปอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็เสมอกับซัมซุนสปอร์ สองประตูต่อสองครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับ เจ้าถิ่นอันตายาสปอร์ของกุนซือเอมเร่ เบเรโซกูครับ ผลงานในลีก ห้า เกมหลังสุด พวกเขาคว้าชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ส่วนความพร้อมในวันนี้นะครับ คาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ แดนกลางจะใช้ยาคุป พารูซินสกี้ คอยปั้นเกม สนับสนุนสามประสานในแดนหน้าอย่างรามซี่ ซาฟูรี่ โซเนอร์ ดิกแมน และแซมราสันครับ ที่จะลงล่าสกอร์ร่วมกัน ไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนแทบซอนสปอร์ของกุนซือฟาติเทกเก้กันบ้างครับ ผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ ไม่ชนะใครมาสี่นัดติดต่อกันแล้ว ด้านการจัดทัพนะครับ คาดว่าจะวางระบบ สี่ สี่ สอง แดนกลางจะใช้โอซานตูฟานกับฮิมจาโบโฟกาเรลี่ครับ คอยปั้นเกมร่วมกัน สนับสนุนสองหัวหอกในแดนหน้าอย่างชิมงบองซ่า และดานิโลซิคานครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ คู่นี้เป็นการโคจรมาพบกันของสองทีมที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้ว เจ้าบ้านอันตายาสปอร์รอดตกชั้น ขณะที่ทางทีมเยือนแทบซอนสปอร์ก็หมดลุ้นตั๋วคว้าบอลยุโรปไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ คู่นี้นะครับ สกอร์ที่คาด อันตันยาสปอร์สอง แทบซอนสปอร์สองครับ ไปวิเคราะห์กันต่อในคู่ที่ สาม ครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างคอร์กซิตี้พบกับเชลบอนคู่นี้นะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราที่สนามเทอร์เนอร์ครอสครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับคอร์กซิตี้นะครับแข่ง สิบเจ็ด นัดชนะ สอง เสมอ หก แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบ ประตูเสีย สามสิบ ประตูมี สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ เก้า ของตารางส่วนทางเชลบอนนะครับแข่ง สิบแปด นัดชนะ หก เสมอ แปด แพ้ สี่ ยิงได้ ยี่สิบเอ็ด ประตูเสีย สิบเก้า ประตูมี ยี่สิบหก คะแนนอยู่อันดับที่ หก ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับคอร์กซิตี้นะครับเจอกับเชลบอนมา สี่ เกมหลังสุดเสมอกับเชลบอนไป หนึ่ง เกมครับและที่เหลือก็แพ้กับเชลบอนไป สาม เกมเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับคอร์กซิตี้นะครับเสมอแชมร็อกโรเวอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้ด็อกเฮด้ายูไนเต็ด สองประตูต่อสาม แพ้เดลลี่ซิตี้ หนึ่งประตูต่อสอง แพ้เซนต์แพทริก สองประตูต่อสาม และแพ้กับเกาเวยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อสองครับส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของเชลบอนนะครับแพ้วอเตอร์ฟอร์ด ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ชนะเซนต์แพทริก สองประตูต่อหนึ่ง แพ้โบฮีเมียน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง เสมอด็อกเฮด้ายูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และชนะสลีโก้โรเวอร์ สามประตูต่อสองครับเราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับคอร์กซิตี้นะครับผลงานค่อนข้างเละเทะแบบต่อเนื่องครับสำหรับเจ้าบ้านโดยการแพ้รวดสี่นัดครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยเนื่องจากมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บถึงห้ารายเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นคือแบนนี่คูโต้ครับกองหลังคนเก่งของทีมครับส่วนที่เหลือครับไม่มีทางเลือกนอกจากใช้งานตัวผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดลงสนามโดยมีดาวรุ่งวัยเพียง สิบเก้า ปีอย่างโจซัวฟิตแพทริกครับยืนค้ำหน้าเป้าไปดูความพร้อมทางฝั่งทีมเยือนเชลบอลกันบ้างครับฟอร์มการเล่นอาจจะแกว่งไปบ้างครับแต่ก็ยังมีชัยชนะมาฝากกันอยู่บ้างอย่างนัดล่าสุดก็เพิ่งคว้าสามแต้มมาได้ครับแถมมีข่าวดีครับเพราะว่าจะได้ตัวชอนแกนนอนครับแบ็คขวาตัวเก่าพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมส่วนที่เหลือครับจะเลือกใช้งานผู้เล่นเซตเดิมจากแมตช์ล่าสุดพร้อมกับฝากความหวังในการจบสกอร์ไว้ที่จอห์นมาตินครับดาวยิงวัย ยี่สิบหก ปีวิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับเชื่อว่าเกมนี้เชลบอลครับจะบุกมาคว้าชัยได้แบบไม่ยากเย็นครับแม้ว่าผลงานโดยรวมจะดูไม่ค่อยดีนักแต่ที่แต่นัดล่าสุดกลับมาคว้าชัยทำให้ทีมกลับมีความมั่นใจอีกครั้งครับขณะที่เจ้าบ้านคอร์กซิตี้ครับกลายเป็นทีมแจกแต้มไปแล้วครับเชื่อว่านัดนี้น่าจะต้านทานไม่ไหวครับคู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดคอร์กซิตี้ศูนย์เชลบอลหนึ่งครับ ตอนต่อในคู่ที่ สี่ คู่สุดท้ายครับในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเป็นการพบกันระหว่างวอเตอร์ฟอร์ดพบกับด็อกเฮดายูไนเต็ดครับคู่นี้นะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราที่สนามวอเตอร์ฟอร์ดเรจิโอนัลสปอร์ตเซ็นเตอร์ครับเราไปดูอันดับตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับวอเตอร์ฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับแข่ง สิบเจ็ด นัดชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ เก้า ยิงได้ สิบแปด ประตูเสีย ยี่สิบแปด ประตูมี ยี่สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ แปด ของตารางครับส่วนด็อกเฮดายูไนเต็ดนะครับแข่ง สิบแปด นัดชนะ เจ็ด เสมอ แปด แพ้ สาม เกมยิงได้ ยี่สิบสาม ประตูเสีย สิบเจ็ด ประตูมี ยี่สิบเก้า คะแนนอยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับเราไปดูผลงานการพบกันของทั้งสองทีมครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับเจอกับด็อกเฮดามา สี่ เกมหลังสุดชนะด็อกเฮดาไป หนึ่ง เกมครับเสมอกันไป หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้กับด็อกเฮดาไป สอง เกมครับเราไปดูฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับวอเตอร์ฟอร์ดนะครับชนะโบฮีเมียน สอง ประตูต่อหนึ่ง ชนะเชลบอลหนึ่งประตูต่อ ศูนย์ ชนะเกาเวยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ แพ้เชมร็อกโรเวอร์หนึ่งประตูต่อสาม แล้วก็เสมอกับเซนต์แพทริกสองประตูต่อสองครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดของด็อกเฮด้ายูไนเต็ดนะครับ ชนะคอกซิตี้สามประตูต่อสอง แพ้แชมร็อกโรเวอร์ศูนย์ประตูต่อสาม เสมอเดลลี่ซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เสมอเชลบอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ แล้วก็ชนะโบฮีเมียนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เราไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนที่จะลงสนามเจอกันครับวอเตอร์ฟอร์ดครับอันดับอาจจะอยู่ในโซนล่างก็จริง แต่ภาพรวมถือว่ายังดูดีครับ ด้านความพร้อมนะครับ มีนักเตะบาดเจ็บสี่รายด้วยกัน ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาครับ เตรียมวางสองหัวหอกตัวเก่งอย่าง แพทริก แอมอน กับทอมมี่ โลโนแกนครับ ที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้ว เก้า ลูก รอเป็นทีเด็ดของทีม ไปดูความพร้อมทั้งฝั่งทีมเยือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดกันบ้างครับ เหมือนจะกลับมาตั้งหลักได้อีกครั้งครับสำหรับรองจ่าฝูง โดยเกมล่าสุดเพิ่งคว้า สาม แต้มมาได้สำเร็จครับ ด้านขุมกำลังครับ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจะเลือกใช้งานนักเตะเซตเดิมจากนัดล่าสุด จะส่งวอร์เรนเดวิสกับดักลาสเจมเทเลอร์ครับ ที่นัดล่าสุดเพิ่งปลดล็อกสกอร์แรกในซีซั่นนี้ควงแขนกันล่าตะข่าย วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าแม้ว่าวอเตอร์ฟอร์ดครับจะอยู่โซนล่างของตาราง แต่กลายเป็นว่าผลงานในชั่วโมงนี้โดดเด่นครับจริงอยู่ที่ว่าคู่แข่งที่ต้องเจอในวันนี้ครับ คู่แข่งที่ต้องเจอในวันนี้นะครับคือเบอร์สองอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดทีมรองจ่าฝูง แต่ผลงานช่วงหลังครับกลับไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นัก คู่นี้นะครับสกอร์ที่คาดวอเตอร์ฟอร์ดหนึ่งด็อกเฮด้ายูไนเต็ดศูนย์ครับ เราไปสรุปผลประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคมกันอีกรอบนะครับ คู่แรกให้กาลาตาสลายนะครับชนะอิสตันบูลบาซักเซเฮียสามประตูต่อหนึ่ง คู่ที่สองครับให้อันตันยาสปอร์เสมอกับแท็บซอนสปอร์สองประตูต่อสอง คู่ที่สามครับให้คอกซิตี้แพ้เชลบอนศูนย์ประตูต่อหนึ่ง และคู่ที่สี่ครับให้วอเตอร์ฟอร์ดชนะด็อกเฮต้าหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางที่เราจัดมาให้เน้นๆในวันนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาจนจบคลิป แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sport Inside กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ